วันก่อนน่ะที่เรามีโอกาสคุยกับพี่หนูริ่งอ่ะแล้วพี่หนูริ่งก็บอกเออแบบเพื่อไทยก็ถือว่าเป็นพรรคที่แบบมีความเก๋าเกมอ่ะ
โคตรเก๋าโคตรแน่โคตรเก่งโคตรรู้เกมโคตรรู้ทัน
ใช่
เออ
คือเราก็เห็นไงตั้งแต่ก่อนก่อนเลือกตั้งอ่ะพอถามคำถามไปอ่ะจะจับมือกับพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติหรือเปล่า
เออ
มีโอกาสไหมจะมีสองลุงเนี่ยอยู่ในสมการหรือเปล่าต้องการความเคลียร์ความชัดเจนรวมไปถึงอาจจะเป็นแบบพรรคอื่นด้วยไหมที่ไปร่วมรัฐบาลกับคนที่ทำรัฐประหารมาอะไรแบบนี้จะไปรวมกับเขาหรือเปล่าแต่พอคุณไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนในยุคสมัยที่สังคมไทยและประเทศไทยและประชาชนคนไทยให้ความสนใจกับการเมืองไทยมากๆแล้วก็สนับสนุนการเมืองแบบใหม่ก็คือการเมืองที่มีความชัดเจนจนถึงตอนนี้เนี่ยเอาตรงๆมันก็เหมือนว่าคนก็ไม่ค่อยเชื่อใจ
ใช่
เพราะมันมีเหตุมาก่อนหน้านั้นไง
ใช่
คือผมแค่มีความรู้สึกว่าจะเรียกว่าเป็นนายแบกนางแบกก็ได้นะพูดในลักษณะที่เหมือนแบบเพื่อไทยอ่ะ
เออ
เป็นเหยื่อคือก็เข้าใจรวมไปถึง part ของคุณโทนี่คุณทักษิณด้วยที่โดนทำรัฐประหารตรง part นี้ก็เข้าใจแต่ในช่วงที่ผ่านมาถ้าคุณจะเอามาบอกว่าจนทุกวันนี้เพื่อไทยยังเป็นเหยื่อเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ
อืม ไม่ใช่
สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อจากการรัฐประหารปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยหรือแค่ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นไม่นาน
เออ อืม
มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความแบบที่ประชาชนน่ะจะสามารถเอาความเชื่อมั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบให้เลยอันนี้เราพูดแค่เฉพาะช่วงนี้ก็ได้คือก่อนเลือกตั้งมาจนถึงตอนนี้ไอ้สิ่งที่ผมเล่าให้ฟังมาเนี่ยมันก็เลยแบบเป็นสิ่งที่ผมว่าประชาชนที่เขาแบบมีความกังวลและไม่สบายใจอ่ะความรู้สึกเขามันก็
เออ อืม
valid ไงมันก็สมเหตุสมผลไง
อืม
กับสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาเจอแล้วจะให้ทำยังไงถ้าคุณจะบอกว่าข้างหลังมันมันมีอะไรมากกว่านี้เยอะเชื่อใจกันเถอะหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งที่เจอมาทัศนคติความคิดของคนไทยอ่ะมันเปลี่ยนไปในเรื่องของการเมืองแบบใหม่แล้วคือความตรงไปตรงมาความชัดเจนความโปร่งใสความเปิดเผยมันไม่ใช่การเมืองแบบเก่าแล้ว
อืม อืม
อย่างเรื่องยุบพรรคหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยการโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยเข้าใจว่าเพื่อไทยก็โดนมาก่อนใช่ไหมครับกับพรรคก่อนๆหน้านี้แล้วก็นักการเมืองหลายๆท่านแต่อนาคตใหม่ก็โดนก้าวไกลก็กำลังจะโดนด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ อืม
คือถ้าคุณแบบยังคงแบบวนเวียนอยู่ว่าฉันเป็นเหยื่อฉันโดนกระทำนะเออแล้วก็แบบเชื่อฉันสิฉันก็จะเดินเวนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เลยจะทำให้ประชาชนน่ะที่เขามีส่วนร่วมเหมือนกันในสังคมอ่ะเขาก็ไม่โอเคไง
อืม ใช่ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าประเด็นนี้ทั้งหมดเนี่ยในช่วงนี้นะความผิดเนี่ยผมให้ก้าวไกลเต็มๆเลยนะ
คือ
เพราะว่าก้าวไกลเนี่ยมันเป็นเหยื่อแต่มันไม่เล่นบทนี้
<laughs> มันสู้
มันบ้าถ้าเอาในห้วงนี้นะคุณผู้ชมกกต.ศาลรัฐธรรมนูญการยื่นเรื่อง
อืม
ไอ ที วี มีกับดักคสช.ที่ว่างไว้ในหมวดของสวมาทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมีความพยายามจะทำให้การโหวตคุณพิธาซ้ำรอบสองเนี่ยมันเป็นญัตติจึงไม่สามารถจะโหวตได้เหล่านี้เราสามารถพูดได้ว่าก้าวไกลอ่ะกำลังเป็นเหยื่อของเรื่องนี้ในครั้งนี้นะแต่ไอ้ก้าวไกลมันก็ไม่ยอมเล่นบทนี้
อืม อื
มันก็ดันไปเล่นบทอื่น
อืม
มันไปเล่นบทมาดิวะอย่างเงี้ยเพราะไอ้ก้าวไกลมันไม่เล่นบทนี้เนี่ยไอ้พรรคอื่นมันเลยต้องไปเล่นแทนอ่ะ
ไม่แล้วผมก็ช็อกแทนนะที่แบบตอนนี้ก็มีความพยายามจะฟอกขาวให้กับพรรคการเมืองอื่นๆหรือว่าไม่แคร์ครับ
เออ
แปลกมากเลยนะครับแล้วมันดูแบบมันน่าสะอิดสะเอียนมากอะกับความพยายามที่ต้องไปถึงขั้นนั้นน่ะมันดูพยายามจนแบบ
แปลก